ปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสัง ปัสสโมสุโข ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
สัพพิติโย
โย วิวัจจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอากาสิเม อากาสิเมยาติเมตาสกาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาบุเพตตมโนสรังไนโลนางวาโสโกวายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานมาทายะเอวันเตตันติยาตโยอายัญญโคตากินาทินาสังฆัมมิสุปฏิติตาทิคราตัง
หิตา
ยาสถานโสอุปกาปฏิโตยาติธรรมโมจะอายังนิทาสิโตเปตานโพจาตกตาอุราลาพลัญจะเกขวนมนุษย์อทิน
นาง
ตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ ในการออกเมรุพระราชทานเพลิงศพคุณกรีพงษ์เทียมเสวต สรพงษ์ชาตรี นะครับในวันนี้นะครับได้เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขออนุญาตประกาศแล้วก็ ประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับว่า เวลา 1:20 น.นะครับ จะมีการสับไฟและไฟอาจจะดับนะครับไม่ใช่อาจจะดับนะครับไฟจะดับ ชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับท่านอย่าจะตกใจนะครับ จะมีการสับไฟนะครับ ไฟจะดับช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็อย่าตกใจนะครับเพราะว่า จะได้สับไฟ ทดลองไฟนะครับใช้ในพื้นที่ นะครับ พิธีในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ จะมีพิธี ในพระบรมราชานุเคราะห์เวลา 10:30 น.นะครับ วันนี้มี ภาพยนตร์ แสดงโดยพี่เอกสรพงษ์ชาตรีได้ มีบางคนถามว่า พี่สุรพงษ์ชาตรีนี่เขาชื่อชิ้นเขาชื่อพิทยา เขาชื่อเอกในช่วงไหน เขามาเป็นชื่อเล่นชื่อเอกในช่วงไหนที่จริงแล้วชื่อเอกนี้ ได้มาจากคำว่าพระเอก พอเรียกง่ายๆตอนนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เรียกว่าพระเอกพระเอกสุดท้ายก็เลยกล่อนเหลือคำว่าเอกเลยกลายเป็นชื่อเล่น เป็นนิกเนมของพี่สุรพงษ์ชาตรีก็เลยเรียกกันจนติดปากว่า พี่เอกพี่เอก มาจากคำว่าพระเอกพระเอกเนี่ยผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ไม่ต้องออกนามท่านเรียกว่าพระเอกพระเอกสุดท้ายเหลือคำว่าเอกเอกเอกพอเรียกเข้าก็เลย มีชื่อเล่นว่าเอก หลายคนสงสัยชื่อแม้แต่ผู้ใหญ่บางคนที่ พี่เอกรบถือยังสงสัยว่าเอ๊ะมันชื่อเอกแต่เมื่อไหร่ นะ ก็ ในการบำเพ็ญกุศลนะครับ ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพ พี่กรีพงษ์เทียมเสวตศิลปินแห่งชาตินะครับสุรพงษ์ชาตรี ในวันพรุ่งนี้ ทุกท่านก็จะต้อง มาแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่า สถานที่กว้างนะครับแต่ว่า เมื่อถึงเวลาแล้วจะดูแคบนะครับต้องขออนุญาตเลยต้องขออนุญาตเรียนเลยว่า พรุ่งนี้อาจจะดูแคบการจอดรถซึ่งปัจจุบันนี้เวลานี้จอดได้สะดวกสบายพรุ่งนี้อาจจะต้อง ติดขัดนิดนึงนะครับเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลเรื่องการจราจรให้มาก่อนมากๆและก่อนเวลาเพราะว่า ถ้ามาช้า control รถไม่ได้นะพรุ่งนี้ถ้ามาช้า control การจอดรถไม่ได้รถพระรถฆราวาสรถพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่จะมาทั่วสารทิศวันพรุ่งนี้ นะครับต้องมา แต่เช้าพูดตามตรงต้องมาแต่เช้าเพราะว่าดังนั้น ไม่สามารถจะดูแลเรื่องการจอดรถได้เพราะว่าเดี๋ยวไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยได้ก็จอดได้ไม่เยอะ ไม่เต็มพื้นที่นะครับมีแหว่งๆแต่เข้าไม่ได้ก็จะลำบากเพราะฉะนั้นต้องขอความอนุเคราะห์ ผู้เกี่ยวข้องได้มาแต่เนิ่นๆในวันพรุ่งนี้นะครับในเรื่องของงานการจราจรนะครับ วันพรุ่งนี้นั้นจะมีพระสงฆ์ระดับสมเด็จพระราชาคณะ รองสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะตั้งแต่ชั้นธรรมลงมาถึงชั้นสามัญแล้วก็พระ ครูสัญญาบัตรพระมหาปรริญญาต่างๆนะครับที่จะได้เมตตาเดินทางมาร่วมในการประกอบพิธี หลายร้อยรูปนะครับหลายร้อยรูปด้วยวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ที่จอดรถด้านใน เข้าไปด้านในผมถ้าผมดูมันเป็นด้านทิศเหนือนะแต่ว่าผมไม่รู้ผมหลงทิศก็ได้ ด้านหลัง อาจจะเรียกว่ามณฑลพิธีหรือประลัมพิธีต่างๆที่พระสงฆ์ได้ที่กำหนดไว้ให้พระสงฆ์ได้นั่งนะครับ ด้านหลังนู้น นะครับส่วนด้านของฆราวาสญาติโยม